นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บัดนี้ จะอ่านวินัยมุขเล่ม 1 กัณฑ์ที่ 7 ปาจิตตีย์ ภูตคามะวรรคที่ 2 ต่อ สิกขาบทที่ 3 ว่าเป็นปาจิตตีย์ในเพราะความเป็นผู้โพลธนาในเพราะความเป็นผู้บ่นว่า มีอธิบายดังนี้ มีเป็นธรรมเนียมอยู่ในหมู่สงฆ์ จะสมมติภิกษุบางรูปให้ทำกิจสงฆ์ เช่นเป็นผู้จัดเสนาสนะให้อยู่ เป็นผู้แจกอาหารและอื่นๆอีก ภิกษุผู้ไม่ได้รับประโยชน์ที่พอใจ เช่นได้เสนาสนะที่เลวและอาหารที่ทราม คือถูกแสดงให้ไปรับในสำนักของทายกผู้ยากจน ไม่ได้ช่องจะไปในสำนักของทายกผู้มั่งมี ที่จะได้ของประณีตด้วยไม่เข้าใจธรรมเนียมที่ท่านแจกว่าอย่างไร หรือด้วยกำลังโทมนัสพูดกล่าวโทษท่านต่อหน้าภิกษุอื่น อย่างนี้เรียกว่าโพลธนา ไม่ทำอย่างนั้นเป็นแต่พูดติเตียน หรือแสดงความขัดใจของตนลำพังผู้เดียวไม่ตั้งใจจะให้ใครฟังอย่างนี้เรียกว่าบ่นว่า เมื่อท่านทำหน้าที่ของท่านเป็นธรรมภิกษุผู้โพลธนาก็ดีผู้บ่นว่าก็ดีต้องปาจิตตี ในคัมภีร์วิภังค์กล่าวว่าภิกษุโพลธนาก็ดีบ่นว่าก็ดีต่อหน้าอุปสัมบันต้องปาจิตตี ต่อหน้าอนุปสัมบันต้องทุกกฎ ท่านกล่าวอย่างนี้หมายความอย่างไร ความแห่งสิกขาบทหาได้ระบุไว้ชัดไม่นักวินัยพึงดำริหาเหตุดูเถิด โพลธนาหรือบ่นว่าภิกษุที่สงฆ์ไม่ได้สมมุติ แต่ทำการสงฆ์ตามลำพังตนเองต้องทุกกฎ ถ้าท่านทำการไม่เป็นธรรมลำเอียงด้วยอคติจริงๆโพลธนาบ่นว่าท่านว่าไม่เป็นอาบัติ ข้าพเจ้าปรารถนาจะเข้าใจความข้อนี้ว่า ถ้าท่านทำการไม่เป็นธรรมพูดขึ้นตามเหตุไม่มีเจตนาจะแสโทษหรือค่อนขอดจึงไม่เป็นอาบัติ ถ้ามุ่งจะโพลธนาหรือบ่นว่าให้เสียชื่อไม่ เห็นไม่พ้นจากอาบัติทุกกฎ เพราะไม่เป็นธรรมเนียมที่ดีซึ่งจะพึงอำนวยให้ทำได้ สิกขาบทที่สี่ว่าอนึ่งภิกษุใด วางไว้แล้วก็ดีให้วางไว้แล้วก็ดี ซึ่งเตียงก็ดีตั่งก็ดีฟูกก็ดีเก้าอี้ก็ดี อันเป็นของสงฆ์ในที่แจ้งเมื่อหลีกไปไม่เก็บก็ดีไม่ให้เก็บก็ดี ซึ่งเสนาสนะที่วางไว้นั้น หรือไม่บอกสั่งไปเสียเป็นปาจิตตีย์ ในสมัยไม่ใช่ฤดูฝนมีพระพุทธานุญาตให้วางเสนาสนะไว้ได้ ใต้ปรำใต้ต้นไม้ที่นกกาจะไม่ถ่ายมูตรดได้ ของสงฆ์เป็นวัตถุแห่งปาจิตตีย์ ของบุคคลนอกจากของตนเองเป็นวัตถุแห่งทุกกฎ ของตนเองเป็นวัตถุแห่งอนาบัติ ในสิกขาบทระบุชนิดของไว้ชัดเสนาสนะอย่างอื่นมีเสื่อและแผ่นกระดานเป็นต้นทั้งของสงฆ์ ทั้งของบุคคลท่านว่าเป็นวัตถุแห่งทุกกฎ เสนาสนะที่ระบุชื่อไว้ในสิกขาบทนั้น เพียงเอาไปใช้ในที่แจ้งไม่ห้าม แต่ไม่ให้ทอดทิ้งไว้เพราะเหตุนั้นเมื่อจะหลีกไปเก็บเองหรือใช้ให้เขาเก็บ หรือเป็นแต่เพียงบอกมอบหมายคนอื่นก็ได้ไม่เป็นอาบัติ นั่งอยู่ก่อนมีใครมานั่งภายหลังเป็นธุระของเขา หรือเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นไปโดยด่วนไม่เป็นอาบัติ เอาของเช่นนั้นออกตากไม่นับเข้าในที่นี้ สิกขาบทนี้ทรงบัญญัติเพื่อจะกันความสะเพร่าและเพื่อให้รู้จักถนอมของ ควรถือเป็นแบบอย่าง สิกขาบทที่ห้าว่าอนึ่งภิกษุใด ปูแล้วก็ดีให้ปูแล้วก็ดีซึ่งที่นอนในวิหารเป็นของสงฆ์ เมื่อหลีกไปไม่เก็บก็ดีไม่ให้เก็บก็ดีซึ่งที่นอนอันปูไว้นั้น หรือไม่บอกสั่งไปเสียเป็นปาจิตตีย์ ที่นอนในที่นี้หมายเอาฟูกเสื่อและผ้าปูนอน และของชนิดเดียวกันไม่ได้หมายเอาเตียงเอาม้าซึ่งเป็นของใช้ตั้ง วิหารนั้นได้แก่ที่อยู่ ซึ่งในบัดนี้เรียกว่ากุฎีทั้งนั้น วิหารของสงฆ์เป็นวัตถุแห่งปาจิตตีย์ของบุคคลอื่นนอกจากของตนเป็นวัตถุแห่งทุกกฎ ของตนเป็นวัตถุแห่งอนาบัติส่วนที่นอนนั้นไม่ได้ระบุชัดในสิกขาบทว่าของใคร ในอรรถกถากล่าวดูทีเป็นของสงฆ์เหมือนกัน อธิบายความไปตามนิทานแห่งสิกขาบทว่าทำอย่างนั้นทั้งที่นอนทั้งเสนาสนะ คือกุฎี อาจเป็นอันตรายเพราะปลวกกัด แต่ข้าพเจ้าเข้าใจว่าสิกขาบทนี้เพ่งถึงการกีดที่กีดทาง ที่นอนนั้น จึงไม่น่านิยมเจ้าของเป็นของใครก็ตาม ถ้าเพ่งถึงการทำของเสียแก้ว่าเป็นของสงฆ์ก็ชอบอยู่ เพราะในสิกขาบทกล่าวถึงที่นอนตั้งเตียงตั้งตั่งทิ้งไว้ในวิหารแม้เป็นของสงฆ์ ท่านปรับเป็นเพียงทุกกฎ เตียงตั่งเป็นของใหญ่จัดเป็นวัตถุแห่งทุกกฎอยู่ข้างจะเพลา ในอรรถกถาแก้ว่าเตียงตั่งปลวกไม่อาจกัดทันทีตั้งทิ้งไว้จึงเป็นเพียงทุกกฎ อันหนึ่งกล่าวถึงวิหารท่านจึงแก้ว่าอุปฐานศาลาหรือโรงฉันและที่อื่นเป็นวัตถุแห่งทุกกฎ มีอธิบายในอรรถกถาว่าในที่เช่นนั้น อาจเสียเพียงที่นอนเสนาสนะไม่เสีย ท่านจึงกล่าวว่าเป็นเพียงทุกกฎ กิริยาหลีกไปในสิกขาบทนี้หมายความว่าไปไม่กลับถ้าไปยังจะกลับไม่นับว่าทิ้งของไว้ยังไม่เก็บก็ไม่เป็นอาบัติ อธิบายนอกจากนี้เหมือนในสิกขาบทก่อน สิกขาบทนี้ควรเป็นแบบอย่างภิกษุผู้จะไปอยู่ที่อื่น ไม่ควรจะทอดทิ้งสิ่งของของตนไว้ให้กีดเสนาสนะของสงฆ์ที่ภิกษุอื่นจะอยู่ต่อไป สิกขาบทที่6ว่าอนึ่งภิกษุใดรู้อยู่สำเร็จการนอนเข้าไปเบียดภิกษุผู้เข้าไปก่อนในวิหารของสงฆ์ ด้วยหมายว่าความคับแคบจักมีแก่ผู้ใดผู้นั้นจักหลีกไปเอง ทำความหมายเพียงอย่างนี้เท่านั้นให้เป็นปัจจัยหาใช่อย่างอื่นไม่เป็นปาจิตตี อธิบายว่าถ้าวิหารนั้นเป็นของสงฆ์ และมีภิกษุแก่กว่าหรือภิกษุไข้เข้าอยู่ก่อนภิกษุใดรู้อยู่เข้าไปอยู่เข้าไปนอนแทรกแซง ในอุปจารคือที่ใกล้แห่งเตียงก็ดีแห่งตั่งก็ดี แห่งทางเข้าออกก็ดีไม่มีเหตุอย่างอื่นที่ควรจะทำอย่างนั้นต้องปาจิตตี ทำในวิหารของบุคคลนอกจากของตนเองต้องทุกกฎ ทำในอุปจารแห่งวิหารก็ดีในที่อันไม่ใช่ที่อยู่เฉพาะตัว เช่นในอุปฐานศาลาก็ดีในปรำในโคนไม้ในที่แจ้งก็ดีต้องทุกกฎ ทำในวิหารของตนไม่เป็นอาบัติแม้ในวิหารของสงฆ์เมื่อมีเหตุอื่น ที่จำจะเข้าไปเช่นเจ็บไข้ฤดูหนาว ถูกร้อนเหลือทนหรือมีภัยอันตรายเช่นถูกคนไล่ตามจะทำร้าย เข้าไปขออาศัยไม่เป็นอาบัติสิกขาบทนี้ทรงบัญญัติไว้เพื่อจะให้นับถือกรรมสิทธิ์ของท่านผู้อยู่ก่อนในที่อันเป็นสาธารแก่ภิกษุด้วยกันสิกขาบทที่6จบภูตคามะวรรคที่2ยังมีต่อ